เมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะ มันมีฝรั่งนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเนี่ย ล่องเรืออยู่กลางทะเล ปรากฏว่าได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ข้างเรือ ก็เลยเหลียวไปดูปรากฏว่าเป็นอะไรรู้ไหม เป็นปลาวาฬ ปลาวาฬน้อย เขาก็ดีใจนะโอ้ยเพราะว่านานๆจะได้เห็นปลาวาฬ น่ารักด้วย แต่เขาสังเกตนะว่าเสียงมันร้องแปลกๆเหมือนกับ มันมีความทุกข์อ่ะ แล้วก็มองไปรอบๆนะไม่เห็นปลาวาฬตัวอื่นเลยปกติเนี่ย ปลาวาฬน้อยเนี่ยมันต้องอยู่กับแม่ นะเหมือนกับช้างตัวน้อยเนี่ย จะต้องมีแม่อยู่ข้างๆแต่นี่เห็นปลาวาฬน้อยตัวเดียว และเสียงร้องก็แปลกๆเหมือนกับว่า มีความทุกข์ ก็มีคนหนึ่งบอกว่าสงสัย ปลาวาฬเนี่ย กำลังต้องการความช่วยเหลือ ก็เลยมีคนวิทยุ ไปบอก เจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยหรือว่ายามชายฝั่ง พอเจ้าที่รู้นี่ก็รีบมาเลยนะเพราะว่า เรือลำนี้มันไม่ได้อยู่ห่างจากฝั่งมากเท่าไหร่ แล้วพอมาถึงเนี่ย เขาฟังเสียงปลาวาฬน้อยเนี่ย เขาก็รู้ว่า มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ปลาวาฬน้อยเนี่ยพอมันเห็นเรือ ของยามชายฝั่งนะ มันก็มาว่ายอยู่รอบๆ เหมือนกับรู้ว่าเนี่ย นี่คือคนที่จะมาช่วยเขาได้ แล้วปลาวาฬน้อยเนี่ยก็ ว่ายนำหน้าเลย ระหว่างที่ว่ายนี่ก็มีอาการลุกลี้ลุกลน แล้วก็ว่ายเร็วๆเลยนะ พยายามเร่งสปีด เจ้าหน้าที่ก็เลยรู้ว่า มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ข้างหน้าแน่นอน ระหว่างทางนะ ปลาวาฬน้อยก็ส่งเสียงร้องเป็นระยะระยะกลัว ว่า เรือจะคลาดสายตา เรือก็แล่นมาติดๆเลยนะ จนกระทั่งไปถึงเกาะแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากเกาะเนี่ย ก็เห็นปลาวาฬใหญ่ตัวหนึ่งนะ มันกำลังดิ้นน่ะ รู้ไหมมันดิ้นเพราะอะไร มันติดอวน มีคนมาวางอวนเอาไว้ ตรงนั้นเนี่ยมันมีปลาเยอะเพราะว่ามันมีเกาะมีแก่ง นะปลานี่มัน บางทีมันก็ชอบอยู่ตรงนั้นแหละ คนก็วางอวนเอาไว้แต่ว่า มันเป็นทางสัญจรของปลาวาฬด้วย ปลาวาฬตัวใหญ่นั้นเนี่ยมันติดอวนอยู่แล้วมันก็ดิ้น ส่วนปลาวาฬตัวน้อยนี่ก็ ว่ายเข้าไปหา ปลาวาฬตัวใหญ่เลย แสดงว่า เป็นอะไรกัน เป็นแม่เป็นแม่ เจ้าที่เนี่ย พอเห็นปลาวาฬตัวแม่เนี่ยดิ้นเนี่ย ตรงเข้าไปเลยนะ แล้วปลาวาฬตัวแม่นะ พอมันเห็นคนนะ ปกติมันจะกลัวคน นะปลาวาฬจะไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คนมันก็ช้างนะเจอคน จะหนีเลยนะแต่ คราวนี้เนี่ย พอเห็นคนเข้ามาใกล้ๆนะนิ่งเลยนะ นิ่งเพราะอะไร เพราะรู้ว่าคนจะมาช่วย แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือเพราะว่าถ้าดิ้นมากๆนี่ คนนี่ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเพราะว่าปลาวาฬตัวใหญ่มากนะมันดิ้นทีเดียว นะ บางทีเรือพลิกคว่ำเลย ปลาวาฬนี่นิ่งเลยนะ ยอมให้คนนี่เข้าไปใกล้ๆ เจ้าที่นี่ก็บังคับเรือให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆปลาวาฬตัวแม่ แล้วทำไงจะช่วยเขาได้ ฮะ ปลาวาฬติดอวนเนี่ยทำไงจะช่วยได้ พวกเรารู้ไหม ก็ต้องหาทางตัดเชือก ที่เป็นอวน นะ อวนนี่นะมันไปติดหาง อวนเนี่ยมันไปติดหาง แล้วก็ลำตัวส่วนปลาย เจ้าที่นี่ก็กล้านะ คนนี่นะมันเล็กมากนะเมื่อเทียบกับปลาวาฬนะ แล้วถ้าปลาวาฬนี่สะบัดหางนะคนก็กระเด็นเลย บางทีตายด้วยนะถ้าโดนจังๆนะแต่ว่าปลาวาฬตัวนี้มันนิ่งเลยนะ ยอมให้คนเนี่ยไปตัดอวน ที่อยู่หางมัน สัตว์จำนวนมากนี่นะมันหวงหางนะ มันหวงหางมากเลย นะแม้กระทั่งหมาของเราเนี่ยนะแมวเนี่ยนะไปจับหางมันนี่มันไม่ชอบนะ เพราะว่าหางนี่เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าปลาวาฬนี่จะว่ายน้ำเนี่ยต้องใช้หาง บังคับทิศทางบนหางเรือ แต่ว่ามันยอมให้คนเนี่ยเข้าไปใกล้ๆหางเพื่ออะไร เพื่อให้คนเนี่ยตัด อวน ที่ติดหาง ตัดสำเร็จนะ ใช้เวลาไม่นานเพราะเขามีเครื่องมือ พอสำเร็จนะปลาวาฬน้อยนี่มันดีใจอย่างเลยนะเสียงมันเปลี่ยนเลยนะ จากร้องอีอีอีเหมือนกับกำลังร้องไห้หรือกำลังทุกข์ทรมานนี่กลายเป็นเสียงดีใจเลย นะ เสียงดีใจของปลาวาฬน้อยนี่โอ้มันชัดเจนมาก ปลาวาฬแม่เนี่ยพอหลุดจากอวนนะ รีบว่ายหนีไปเลย <laughs> ว่ายหายไปเลย นะเหลือแต่ ปลาวาฬน้อยนี่ที่อยู่ใกล้เรือดีใจ นะเสร็จหน้าที่แล้วเป็นไงเจ้าหน้าที่ก็ ขับเรือ แล่นเข้าฝั่ง เสร็จหน้าที่แล้วเนี่ยนะ ปรากฏว่าปลาวาฬน้อยนี่ว่ายตาม <laughs> ว่ายตามนะ แล้วปรากฏว่าสักพักนี่ปลาวาฬใหญ่ ตัวหนึ่งก็ว่ายมาด้วย มันหลบนะมันหลบคนแต่พอมันรู้ว่าคนที่ช่วยเพื่อนมันเอาไว้นี่มันโผล่มาเลย โผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็ว่ายตามเรือ เรือกำลังแล่นเข้าสู่ฝั่ง ปลาวาฬหลายตัวเลยนะก็ว่ายตาม ว่ายไปทำไมรู้ไหม ว่ายไปส่ง กลับฝั่งส่งคนกลับฝั่ง นะโอ้ ปลาวาฬนี่มัน รู้จักขอบคุณนะ รู้จักซาบซึ้งในน้ำใจของคนที่ช่วยเขา พอเรือไปถึงฝั่งนะปลาวาฬทั้งฝูงก็หยุดเพราะว่าไปต่อไม่ได้นะ น้ำมันตื้นปลาวาฬนี่ต้องการน้ำลึก ก็รออยู่ ส่ง คนขึ้นฝั่ง สักพักปรากฏว่าปลาวาฬแม่ตัวที่ได้รับความช่วยเหลือนี่มานะโผล่มาแล้ว แล้วไม่ได้โผล่มาเปล่าๆนะในปากนี่คาบ อะไรรู้ไหม คาบปลากระเบน คาบมาทำไม รู้ไหมคาบมาทำไม คาบมาเป็นของขวัญให้กับคน <laughs> คิดว่าคนที่ชอบปลากระเบน นะปลาวาฬแม่ที่ติดอวนเนี่ยนะพอได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาซาบซึ้งน้ำใจที่เขาหายไปนี่ไม่ได้หายไปไหนนะ หายไปคาบปลากระเบนเพื่อมา มอบเป็นรางวัลเป็นของขวัญให้กับคน นะ โอ้สัตว์นี่มันน่าทึ่งนะดูเหมือนเป็นเดรัจฉานนะแต่ว่า เขามีความรู้สึก มีหัวจิตหัวใจนะ เริ่มตั้งแต่ปลาวาฬน้อยเนี่ยก็มีความกตัญญูกับแม่ รักแม่ แม่เดือดร้อนนี่ตัวเองเนี่ยยอมเสี่ยงภัยนะ ไปหาคน แล้วก็ไม่รู้ว่าคนนี่จะช่วยเปล่าเพราะคนนี่ ยิงเอาฉมวกแทง นะแต่ว่ายอมเสี่ยง แล้วลึกๆก็คงคิดว่าคนเนี่ยมีน้ำใจที่จะช่วยได้ นะ แล้วเขาพยายามนะ ทีแรกเรือเนี่ยมันไม่ได้แล่นนิ่งๆนะทีแรกเรือไม่ได้อยู่นิ่งๆนะมันแล่นนะ ปลาวาฬน้อยเนี่ยก็พยายามขวางเรือไว้ ไม่กันไม่ให้เรือเนี่ยออกทะเลกว้าง ขวางเอาไว้นะ ไม่ให้ไป เพราะอะไรเพราะอยากให้มาช่วยแม่ คนก็เลยรู้ไงว่าปลาวาฬน้อยเนี่ยกำลังต้องการความช่วยเหลือ อันนี้พอช่วยเสร็จนะเขาขอบคุณนะดีใจนะดีใจขอบคุณคน ที่ช่วยแม่เขา ปลาวาฬตัวอื่นก็ขอบคุณซาบซึ้งน้ำใจของมนุษย์นะ ที่ช่วยเพื่อน ส่วนปลาวาฬตัวที่ถูก ติดอวนเนี่ย ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้ซาบซึ้งอย่างเดียวนะ ไปหา ของมาตอบแทนด้วย อันนี้เรียกว่ามีความกตัญญูมีความรู้จักขอบคุณนะ ไม่น่าเชื่อนะสัตว์เล็กๆนี่ <laughs> สัตว์ ที่สมองเล็กๆนี่นะมันมีน้ำใจนะ แล้วไม่ใช่แต่ปลาวาฬนะ บางทีสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ไม่ต่างจากคนเลยนะมีความกตัญญู มีคุณป้าคนหนึ่งนะ แกก็70กว่าแล้ว แกเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งนะ หมูตัวนี้ ชื่อลูลู เป็นหมูพันธุ์เวียดนาม อายุ1 ขวบ ไม่ได้เลี้ยงในคอกนะ เลี้ยงในบ้านเลยนะ ต้องอาบน้ำให้มันสะอาดสะอ้าน วันหนึ่งเนี่ยคุณป้าเนี่ย หัวใจวาย เป็นลมเลยนะ แต่ยังพอมีสติก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ ลูลูอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยตรงเข้ามาเลยนะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะ เห็นคุณป้าร้องเนี่ยลูลูนี่อยากจะช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง สักพักนึกขึ้นมาได้นะ ลูลูเนี่ยออกไปข้างนอกเลย ฝรั่งเนี่ยประตูยังเขาจะมีช่องให้หมาลอดเข้าลอดออกให้ลูลูเนี่ยมันก็ลอดเข้าทางช่องลอดออกทางช่องนั้นแหละ แต่ช่องของหมานี่มัน เล็กกว่าตัวของลูลูนะแต่ลูลูก็ไม่ยอมนะพยายามที่จะ เบียดตัวเองลอดช่อง ออกไป ที่ถนนใหญ่ ไปถนนแล้วนะทำไงรู้ไหม เรียกให้คนเนี่ยหยุด แต่มันไม่มีคนเดินมันมีแต่รถผ่านไปผ่านมา ลูลูเรียกให้รถหยุดรถไม่หยุดเลย ทำไงจะให้รถหยุด ฮะ ถ้าเป็นเราทำไงจะให้รถหยุด ลูลู ออกไปขวางถนนเลย ไปที่กลางถนนขวางรถเอาไว้ แล้วไม่ได้ขวางเฉยๆนะนอน เอาตีนชี้ฟ้า ทำทีเหมือนตาย ฝรั่งนี่นะ เจอหมูเจอหมาอยู่กลางถนนนี่เขาไม่ชนนะเขาต้องหยุด นะ เขาไม่กล้าชนเขาหยุด นี่เป็นวิธีเดียวที่ลูลูเนี่ยจะให้คนหยุดได้ ขวางถนน ขวางรถเอาไว้แล้วก็แกล้งตาย เจ้าของรถเนี่ยพอเบรกหยุด หน้าลูลูเนี่ยก็ลงจากรถ พอลงจากรถนะลูลูนี่มันพลิกตัวเลยนะ วิ่งไปที่ บ้านของตัวเองวิ่งไปทำไม วิ่งเพื่อนำทาง เจ้าของรถเจ้าของรถนี่ก็เดินไปที่บ้านของลูลู ไปถึงประตูแล้วก็ส่งเสียงเรียกเจ้าของบ้านว่า คุณครับ หมูคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับท่าทางมันไม่ค่อยสบายนะ ก็มีเสียงร้องจากคุณป้าที่อยู่ ในบ้านว่า ฉันก็แย่เหมือนกันช่วยฉันด้วย ชายคนนั้นก็เลยเปิดประตู ดีนะที่ไม่ล็อกเอาไว้ แล้วก็ เห็นคุณป้า ท่าทางแย่ก็เลยเรียกรถพยาบาลมา รถพยาบาลรีบมาทันทีเลย แล้วก็มารับคุณป้าเข้าโรงพยาบาล ช่วยชีวิตไว้ได้ หมอบอกว่าเนี่ยถ้ามาช้า กว่านี้15 นาทีตายแล้วช่วยไม่ทัน โอ้ลูลูนี่ช่วยเจ้านายนะ ลูลูนี่ เป็นหมู อายุแค่ขวบเดียวนะแต่ว่ารู้ความ มีความกตัญญูนะ เจ้าของป่วยก็รู้ ว่ากำลังต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ฉลาดด้วยนะรู้ว่าจะช่วยยังไง ตัวเองช่วยไม่ได้ก็ขอแรงคนอื่นช่วย แล้วก็รู้นะว่าจะให้คนอื่นมาช่วยได้ยังไงนะ ต้องเอาตัวเนี่ยขวางรถเอาไว้ ต้องมีความกล้านะ เพราะลูลูคงรู้ว่าถ้าโดนรถชนนี่ก็ตาย เสี่ยงแต่ว่ายอมทำ อันนี้เพราะอะไรเพราะความกตัญญูรู้คุณนะ ตอนหลังลูลูนี่ก็ ได้รับรางวัลนะรางวัลจากสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์ ให้เหรียญ กลายเป็นหมูชื่อดังไปเลยนะ นี่ขนาดสัตว์นี่นะจะเป็นปลาวาฬก็ดีเป็นหมูก็ดีนี่มันมีความกตัญญูนะ รู้จักรู้คุณยอมเสี่ยงภัยเพื่อช่วยผู้มีพระคุณ แล้วคนเราเนี่ยนะ ที่เราเรียกว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย เราต้องไม่ด้อยไปกว่า พวกสัตว์เหล่านี้นะต้องมีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่เป็นบุพการี หรือผู้ที่มีพระคุณ แม้จะยอมเสี่ยงก็ แม้จะเสี่ยงก็ยอม นะ อันนี้คือคุณธรรมของคนเราที่ควรมี เพราะแม้แต่สัตว์นี่ยังมีคุณธรรมเลย และเราซึ่งเป็นมนุษย์นี่จะไม่มีตรงนี้เชียวหรือ งั้นพวกเรานี่เป็นเณรนี่นะ ก็ขอให้มีความกตัญญูรู้คุณนะโดยเฉพาะกับบุพการีพ่อแม่ ช่วยงานบ้านบ้างนะหรืออย่างน้อยก็ไม่ทำตัวให้ท่านเดือดร้อนให้ท่านวิตกกังวล แค่เราทำตัวเป็นคนดีนี่ก็พ่อแม่ก็มีความสุข ต่ออายุให้ท่านได้แล้วนะ ยังไม่ต้องช่วยท่านหรอกนะ ยังไม่ต้องช่วยงานอะไรท่านแค่ช่วยทำตัวเป็นคนดี มีคุณธรรมมีวินัยใฝ่รู้ นะ ก็ช่วย คุณพ่อคุณแม่ได้เยอะแล้ว เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทาพรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ